ไม่เดี๋ยวคุยกับลุงแป๊บนึงครับพอเลยพอดีว่า มันมีเรื่อง เกี่ยวกับใบแดงครับ
ใบแดง ทำไมอ่ะ ใบแดงอะไร
คือได้ข่าวว่าใครที่มาขายตลาดลุงโดนใบแดง
ใช่ใช่ผมพูดครับ ผมพูดจริงนะครับแต่ว่า กับโจนะครับคุยกันแล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงตลาดพี่โจนะครับต้องบอกงี้นะครับแต่มันจะมีตลาดแถวแถวนี้แหละ นะครับ มันมีตลาดแถวแถวนี้แหละนะครับเพราะว่า อันนี้ก็ได้ยินจากพ่อค้าแม่ค้ามาเขาก็พูดให้เราฟัง นะครับ ที่มาขายตรงนี้ นะครับแต่ไม่เกี่ยวกับตลาดพี่โจพี่โจอยู่หล่มเก่าใช่ไหมครับ
ลมเก่าลมสัก นาง่วก็มีครับนาง่ว
หล่มเก่าหล่มสักนางงวกก็มีอยู่ตรง
วัดโคกลาง
วัดโพกลางในตรงนี้คืออย่างนี้ผมกับพี่โจเนี่ยนะฮะต้องบอกงี้เลยนะครับว่าของพี่โจไม่เกี่ยวเพราะว่าเรารู้จักกันแล้วก็ตัวพี่โจเองเนี่ย ยังแบบว่า ชวนให้พ่อค้าแม่ค้ามาที่นี่นะฮะอันนี้ตัดออกได้เลยนะครับทุกคนตัดออกได้เลย นะครับก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตลาดหรอก นะฮะตรงนี้แต่ลุงโทนี่พูดไปแล้วนะครับก็คือยังยืนยันก็มันเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่ลุงไม่แคร์นะ ลุงไม่แคร์เดี๋ยวลุงทำตลาดของลุงไปนะฮะทุกอย่างครับเราอย่าเอาสิ่งพวกนี้มาบั่นทอนจิตใจเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับแค่นั้นเอง
คืออันนี้ก็แบบ คือผมก็สงสัยเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยนะฮะ ทีมงานที่อยู่นาง่ววัดโพกลางนาง่วเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ประมาณ200 กว่าได้มั้งร้านค้าครับ มาได้นะครับมาขายได้ปกติเลยไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ สบายใจได้ครับ
เข้าใจนะครับพี่โจกับพี่โจนั่งกินเหล้ากันบ่อยครับแล้วพี่โจเป็นคนเดียวที่ เป็นคนที่ทำตลาดคนเดียวนะฮะที่ รู้จักกันแล้วแกชวนพ่อค้าแม่ค้าที่ ตลาดนะครับมาช่วยลุงโทนี่มาขายมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิวัติไปเรื่อยๆก็คือมีหมอลำมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีขายฟรีนะพี่โจ
ครับ
ผมให้ขายฟรีปีหนึ่งนะครับ ขายฟรีปีหนึ่งไม่เก็บค่าขยะไม่เก็บค่าห้องน้ำไม่เก็บค่าอะไรเลยขายฟรี1 ปีใครอยากมาได้เลยครับยินดีต้อนรับ นะครับ
ก็เป็นช่องทางนะครับเป็นโอกาสอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะฮะมาได้นะครับตลาดลุงโทนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีงานมหกรรมอาหารนะครับ
อาหารใช่ครับ
8 ถึง 11 มีนาคมมีนกน้อยอุไรพร
นกน้อยอุไรพรเสียงอีสานนะครับ
แล้วก็ วันที่6 ถึง 9 เมษายนพบกับน้องใหม่เมืองชุมแพใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมษาน้องใหม่เมืองชุมแพแล้วก็ ออยแสงสินครับเดือนต่อไป
ก็มีแผนเรื่อยๆแต่ว่า
นะฮะ แผนมีเรื่อยๆแต่ว่า
ก็รอประกาศ
คือจริงๆอ่ะอยากจะทำเต็มเดือนครับ งานเนี้ย4 วันแล้วก็หยุด3 วัน4 วันแล้วก็หยุด3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ เรากำลังจะทำแบบนี้ นะฮะ
เราจะไหวครับ
โซดา
ก็ให้พี่โจเป็นคนช่วยอีกแรงหนึ่งครับ เพราะว่ามาคุยกันแล้วพี่โจก็ต้องเป็นคนเดินงานละตอนนี้นะฮะเดี๋ยววางเกมแล้วก็ให้พี่โจเป็นคนเดินงาน
ก็เพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับอย่าไปคิดมากนะครับมาขายได้นะแล้วก็ถ้าใครที่ฉลาดพอนะมาขายตลาดลุงโทนี่นะทำคอนเทนต์นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเสียตังค์โปรโมทนะครับ
ขอกันทำคอนเทนต์ได้นะครับไม่เสียตังค์นะครับ
โอ้ถ้าไปเสียตังค์นี่คลิปหนึ่งนี่
หลายตังค์ครับหลายตังค์
400-500 700มีอยู่แล้ว โอเคนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ